หยิบวาง Copy วาง สามารถที่จะมีเว็บไซต์ของตัวเอง เอาไปต่อยอดธุรกิจได้ทุกรูปแบบธุรกิจเลย
ไม่ยุ่งยากสามารถทำเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้ผู้สอน
การสร้างรายได้ในอนาคตของโลกออนไลน์เป็นยังไง แนะนำที่ TrueIdea ได้เลยค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาเรียนกับตัวของ TrueIdeaAcademy วันนี้เรามาเรียนเรื่องของเว็บไซต์ครับต้องบอกว่า iezypro นะครับต้องบอกตอนนี้เป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปที่ใช้งานง่ายมาก
ในส่วนของข้อมูลถือว่าเข้าใจง่ายแล้วก็ในส่วนของการ detail ในการลงรายละเอียดการทำข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะไม่ซับซ้อน
ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์แบบครบวงจรเริ่มต้นจากคนที่ไม่รู้จักอะไรเลยนะคะ เราเริ่มต้นจากศูนย์เลย วันนี้ทางนี้จับมือทำจนรู้ว่าการสร้างตะกร้าการสร้างรายได้ ในอนาคตของโลกออนไลน์เป็นยังไง แนะนำที่ TrueIdea ได้เลยค่ะ
สามารถเปิดโอกาสให้ทุกเครือข่ายทุกธุรกิจที่อยากมีเว็บไซต์ของตัวเอง เข้ามาใช้แบบง่ายๆครับต้องบอกเลยครับว่า iezypro เราสุดยอดมากครับ
คุ้มมากกว่าที่ไปที่อื่นต้องบอกงี้ดีกว่าถามว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราสามารถทำเองได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยโดยที่คนที่ไม่รู้พื้นฐานเลยเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้เองด้วยครับ